ตรงนี้ไม่ได้สั่งไม่ได้สั่งเพจเลย
อันนี้คือการล้าง ไดสตาร์ทนะครับ ล้างข้างในแล้วก็ เปลี่ยน ถ่านนะฮะถ่านหมด
ไทยจะชัดใช่ไหมทานหมดครับว่าไทยจะชัดใช่ไหม นี่นี่ทานหมดตรงนี้
ครับแยกออกมาแล้ว เวลาล้างก็สะอาดประมาณนึงครับก่อนซ่อม
นี่ครับ
เอาไว้เอาไว้เอาเฉพาะถ่าน
ครับ ทานเขาของปูหมด
นี่ครับช่างเรา ช่างหัวมัน โอเคครับตอนนี้ก็ล้างเสร็จแล้ว รอดู อี พี ต่อไปนะครับตอนประกอบ